คลิปนี้ผมจะสอนวิธีการขยายตลาดให้มากกว่าเดิม 10 เท่าครับ คุณครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยนักขายนักปิดการขายหรือแม้กระทั่งนักธุรกิจครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะพยายามไปโฟกัสในกลุ่มลูกค้าเดิมๆ กลุ่มลูกค้าที่คู่แข่งต่างๆเนี่ยพยายามไปลุมถึงครับ แต่เขาทิ้งกลุ่มลูกค้าที่คู่แข่งมองไม่เห็น ซึ่งเป็นกลุ่มลูกค้าที่ใหญ่กว่าครับ โดยส่วนใหญ่นะครับ คนเนี่ยจะไปโฟกัสกลุ่มลูกค้าที่ มีความต้องการอยู่แล้วครับ และพร้อมซื้อ ซึ่งคนกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มลูกค้าที่ มันมีเพียงแค่นิดเดียวครับ 10% หรือน้อยกว่า แต่กลุ่มลูกค้าทั้งหมด กว่า 90% เนี่ยนะครับ ที่เขายังไม่มีความต้องการ แต่เขามีความสามารถที่จะซื้อได้เนี่ย ถูกมองผ่านครับ และคลิปนี้ผมจะสอนว่าคุณจะเอากลุ่มลูกค้ากว่า 90% เนี่ยเข้ามาเป็นลูกค้าคุณได้ยังไง ต่อให้คุณไม่สามารถทำได้ 90% คุณทำได้สักครึ่งหนึ่ง แค่ 45% แต่เป็น 45% ที่กลุ่มคู่แข่งคุณคิดไม่ถึง แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ วิธีการที่คุณจะเอา 90% เนี่ยขึ้นมาได้ คุณต้องรู้ เพนหรือแผล ที่เขา ยังไม่ คำนึงถึงครับ ผมจะยกตัวอย่างให้เคสหนึ่งนะครับ เพื่อให้คุณได้เห็นภาพนะครับ เคสนี้เป็นเคสการขายประกันชีวิต ต่อให้คุณไม่ได้เป็นคนขายประกันชีวิต คุณลองศึกษา case study นี้ดู ถ้าผมมีประกันชีวิตแพ็กเกจหนึ่งที่ผมต้องการ target กลุ่มไปที่นักธุรกิจครับ ถ้าผมต้องการ target กลุ่มไปที่นักธุรกิจ ซึ่งมีนักธุรกิจที่สนใจประกันชีวิตอยู่แล้วเนี่ยอยู่จำนวนหนึ่งแน่นอนครับ แต่ นักธุรกิจโดยส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้มีความคิดเรื่องของประกันชีวิตอยู่ในหัวเลย ไม่ได้สนใจเลยก็ได้ครับ ดังนั้นเนี่ย เขาจะทำยังไงให้กลุ่ม คนที่ไม่ได้สนใจซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มใหญ่กว่ามหาศาลด้วยเนี่ยไปสนใจได้ครับ คุณต้องรู้แผลที่เขาคิดไม่ถึงครับ นักธุรกิจโดยส่วนใหญ่นะฮะแผลเนี่ยคือ เขา อาจจะไม่ได้รันธุรกิจด้วยเงินสด หรือด้วยเงินเย็นของเขาเองครับเขารันธุรกิจด้วยเงินกู้ครับ และการกู้มันต้องเป็นยังไงครับ การกู้เนี่ยมันจะต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันครับ การกู้ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน ดังนั้นถ้าสมมุติว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับตัวนักธุรกิจคนนี้ครับ ธุรกิจไม่สามารถรันต่อไปได้ครับ แปลว่าหลักทรัพย์ทั้งหมดที่ใช้ค้ำประกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินรถโรงงานหรือธุรกิจเนี่ยจะถูกธนาคารยึดไปเพื่อขายทอดตลาดเพื่อใช้หนี้ครับ นั่นคือเขาก็จะไม่มีอะไรตกถึงลูกถึงหลานเลยครับ คุณเห็นไหมครับ นี่คือแผลที่เขาคิดไม่ถึงครับดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปเจอนักธุรกิจกลุ่มที่ยังไม่ได้สนใจตัวประกันแบบนี้เนี่ย คุณก็จะต้องจี้ไปที่แผลตัวนี้ก็อาจจะเริ่มต้นถามเขาว่า คุณพี่ครับตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าธุรกิจของคุณพี่เนี่ย คุณพี่ทำเนี่ยเพื่อใครครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะบอกอ๋อทำเพื่อลูกทำเพื่อเมียทำเพื่อครอบครัวอ๋อครับแล้วธุรกิจตอนนี้ที่รันเนี่ยนะครับรันด้วยเงินสดหรือรันด้วยเงินกู้ครับ สมมติเขาบอกอ่ะเนี่ยอันเนี้ยโดยส่วนใหญ่ก็จะรันด้วยเงินกู้แล้วรันด้วยเงินกู้เนี่ยนะครับ เขากู้เลยง่ายๆเลยหรือว่าต้องเอาหลักทรัพย์ค้ำประกันด้วยครับ อ้าวเขาก็บอกว่าธนาคารก็ต้องขอดูหลักทรัพย์ค้ำประกัน แล้ว ถ้าสมมุตินะสมมุติว่า พี่เนี่ยมีเหตุที่อาจจะจำเป็นที่จะต้องไม่สามารถดูแลธุรกิจนี้ได้แล้ว สวรรค์มาเอาพี่ไปก่อนวัยอันควรแล้ว พี่มองลงมาเนี่ยนะครับพี่ ภาพที่พี่จะเห็นเนี่ยคือธนาคารยกหนี้สินให้กับ ครอบครัวพี่หรือธนาคารมาตามจิกเอา ให้กับ ลูกให้กับเมียพี่ต้องใช้หนี้ครับ เห็นไหมฮะเขาจะเริ่มตระหนักแล้วโอ้ธนาคารคงไม่ยกหนี้ให้กับพี่หรอกธนาคารก็ต้องมาตามนะฮะจิกลูกเมียพี่นี่แหละครับ เพื่อใช้ แล้วอย่างนั้นเนี่ยมันจะดีกว่าไหมครับถ้าเกิดธนาคารเขาอาจจะมีข้อเสนออย่างนี้ฮะเขาอาจจะมีข้อเสนอว่าคุณพี่ครับ ถ้าผมจะขอเพิ่มดอกเบี้ยอีกสัก 2% 3% แต่ดอกเบี้ยตัวเนี้ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณพี่เนี่ย เขาจะยกหนี้ให้ทั้งหมดเลย แล้วเขาอาจจะมีเงินก้อนหนึ่งให้กับลูกเมียคุณพี่ไปใช้ด้วย ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยแต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นไอ้เงิน 2% 3% เนี้ยที่เป็นดอกเบี้ยเขาจะสะสมแล้วเขาก็จะเอามาคืนให้กับคุณพี่ แบบนี้คุณพี่ว่าดีไหมครับ เขาบอกถ้ามีอย่างเงี้ยมันก็ดีนะเขาก็ไม่ได้เสียอะไร เห็นไหมฮะนี่คือ คุณรู้เพนของเขาคุณจี้ไปที่เพนของเขาคุณทำให้เขา จากคนที่ไม่ได้สนใจตรงนี้เลยอ่ะไม่ได้ตระหนักถึงตรงนี้เลยตระหนักถึงแล้วมีความสนใจมีความอยากได้ ในตัวสินค้าประกันชีวิตตัวนี้ครับ จากกลุ่มที่ไม่สนใจกลายเป็นกลุ่มที่สนใจคุณสามารถสร้างใครก็ได้ที่ตรงตามสเปคเนี่ย ขึ้นมาเป็นลูกค้าคุณก็ได้ครับเห็นไหมนี่คือวิธีการขยายตลาดคุณสามารถเอาสิ่งนี้ไปใช้กับรถยนต์เอาสิ่งนี้ไปใช้กับธุรกิจอื่นๆของคุณได้ครับขอเพียงแค่คุณรู้แผลที่เขายังคิดไม่ถึงหรือคำนึงไม่ถึงครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับนี่ไม่ใช่บทเรียนเดียวของเราที่มีครับเรามีอีกกว่า500บทเรียนที่คุณสามารถไปดูได้ที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit ครับและถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถแอดไลน์ที่ @banksupakit ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่และส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ